โอ้ย อันนี้กบเก่าครับกบปีที่แล้ว คิดว่านะ เมื่อที่นะครับนี่ เทียบใส่กันแล้วครับ เทียบใส่กันดูนี่ นี่ นี่นะ ไปตบมาเมื่อสักครู่ครับ นี่ มาดูครับว่า จะได้กี่ขีดนะครับ มาเบิ่งครับ ว่าจะได้จักขีด นี่ได้อพี่น้อง กบตัวเดียวครับ กบตัวเดียว นี่มาสร้างเมืองครับนี่ เริ่มเด้อ ปึ๊บ วางลงไป9 ขีดพี่น้อง โอ้โห กบตัวเดียว9 ขีดเกือบกิโลหนึ่ง คุณนะ โอ้โห สวัสดียามค่ำคืนครับ วันนี้วันที่27 มิถุนายนครับ256หลังจากฝนหยุดตกครับพี่น้อง สิพาไปเบิ่งครับ ไปชมกบบ้านทุ่งครับ ว่ากบหน่อยใหญ่หลายสันใดเด้อครับ อยู่ในป่าเนี่ยครับพี่น้อง ไปเบิ่งครับ ขอบบ่อปลา ฟังเสียงกระโดดครับ นี่ โดดไปโดดไป นี่ครับ หลังจากฝนตก กบก็ออกมาหากินแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ้งที่ละนี่ พ่นนะ พ่นนะ บ่หน่อยได้พี่น้องนี่เบิ้งที่ละนี่ นี่แหละครับ ผลของการเลี้ยงกบแบบธรรมชาติ อันนี้อยู่บ่อหน้าบ้านครับ บ่อปลาหน้าบ้านบนบ่อดอกมันเป็นปลาครับเป็นปลา นี่ครับบ่อปลา บ่อปลาหน้าบ้าน บ่อปลาหน้าบ้านครับข้างบ้าน อุ้ย นี่พี่น้อง เบิ่งที่ตัวนี้ ดูครับ ใหญ่มาก ตัวนี้ใหญ่มาก นี่ครับ นี่ครับ โอ้ยตันหล่องน้ำเลยพี่น้องตรงที่ล่ะ นี่ เบิ้งใส่กันครับ เบิ้งใส่กันรถนี่ ใหญ่แค่ไหน อันนี้ลูกผสมครับอันนี้ลูกผสม อันนี้กดลูกผสม เบิ้งที่ละครับนี่ โอ้โห อันนี้กบเก้าครับกบปีที่แล้ว คิดว่านะ เบิ้งที่ละครับนี่ เทียบใส่กันแล้วครับ เทียบใส่กันดูนี่ นี่ นี่แหละครับพี่น้อง เลี้ยงกบธรรมชาติ มันก็มากินหอยนี่แหละครับ กินหอยลูกหอย คนน่ะเอากันอีกต่างหาก พุ่น เอาเสียซ้ำ ไปจ้อย อ่ะ ไปเบิ้ง หม่องไม้ครับ นี่ครับอยู่ป่า ข้างบ้าน ข้างหรือหนากับบุ้งแหละนะครับ รู้แต่ว่าป่ารอบบ้าน ข้างกองฟาง นี่ครับกบครับพี่น้อง นี่ โอ้ยสีดำ นี่ครับ พุ่นไปแล้ว พุ่นนะ พุ่นนะ นี่ครับ หลังจากโอ้ ปาดพี่น้องพี่ นี่ครับหลังจากเปิดคอกครับ ฝนตก กบออกหากินครับ นี่ เบิ่งที่ละครับนี่ นี่กบเบิ่งที่ละนี่ คนน่ะ คนน่ะ เบิ่งครับพี่น้อง คน แล่นเข้าบ้านมัน นี่ครับ ที่ผมไลฟ์สดเบิ่งตอนกลางวันนะครับนี่ ขากองฟางครับนี่ไฟโซลาร์เซลล์ นะครับ นี่คือบ้านที่มันเคยอยู่ บ่ออนุบาล เวลามันจะกลับบ้าน มันมากินแล้วมันก็กลับบ้านมันครับ นี่ครับนี่กำลังพูดนะบางเทียนไป นี่ครับมาเบิ่งกันนะผ่าหลังจากปูแล้ว มีกบ มาเชยชมบ่ นี่ครับ หลังจากปูผ้าแล้ว ดูสิกบมันชอบไหม เห็นแล้วตัวหนึ่งไปแล้ว นี่นะครับคุ้มบ่ให้หญ้าขึ้น นี่ครับตัวหนึ่ง ไปละไปละ คน สังเกตเบิ้งกบธรรมชาติกบนี่ผมเคย เบิ้งสมัยผมเล็กหน่อยครับมันมักหมองเป็นแปลนครับพี่น้องมักหมองเจียงๆเป็นแปลน ผมก็เรียกปูผานี่ให้มัน สำหรับมันมา แล่นเล่น ผ่านลำไม่ค่อยมักปานใดครับ คิดว่านะเดาเอา นี่ครับ อาณาจักรกบบ้านทุ่งของค่ำคืนนี้ อ่ะสิพาเบิ่งอีกส้นหนึ่งครับ นี่ครับ อันนี้อยู่บนคันนา นี่ฟังเสียงเขียดห้องครับนี่ครับกบครับนี่ อันนี้คือกบครับ เนี่ยเขียดจะหน้ากับห้องคือกัน นี่ กบครับนี่ มันก็มากินแมลง ตามวิธีของมันครับ นี่ครับตัวหนึ่ง คางขาวๆ โอ้ตัวนี้ใหญ่พี่น้อง ตัวนี้ใหญ่มาก อุ้ย ไปแล้ว ครับกบครับพี่น้อง สองตัว มันมาดักกินปลาครับ นี่ เลี้ยงกบแบบไม่ต้องให้อาหารครับมันก็กินแบบนี้แหละ นี่ นี่ครับ ตัวผู้ตัวแม่น้อยเนาะ พอดีมือบ่ว่างพี่น้องจับบ่ได้ แล้ว อ่ะ นี่แหละครับพี่น้องสำหรับผู้ใดอยาก เลี้ยงกบแบบลดต้นทุนครับ กับปล่อยไปธรรมชาติแบบนี้แหละครับนี่มันก็กินแมลงนี่แหละนี่ฮะ นี่ครับ ตัวเล็กก็มี โอ้ตัวนี้ดำ ดำเมี่ยมเลย เดี๋ยวจับตัวนี้เบิ้งครับพี่น้อง มันดำแห้ง โอ้ยไปแล้ว ตัวลูกผสมครับนี่ลูกผสม อ๋อนี่ก็มีนี่ก็มี นะฮะ เดี๋ยวจับตัวนี้ให้ดู ผมใส่ไฟตัวนี้ครับนี่ใส่ไฟตัวนี้มันก็เลย บ่มีมือจับครับบ่ได้ไฟสวมหัว เดี๋ยวผมจับตัวนี้เบิ้งครับ นี่ เป็นยังไงสบายดีไหม นี่ นี่พี่น้อง โอ้ตัวแตกไปแล้ว โอ้ย นี่ ตัวนี้ก็ใหญ่นี่ ตัวนี้ก็ใหญ่ เป็นไงพ่อใหญ่ อยู่ดีสำบายบ่ ดีใจบ่ได้เปิดคอกให้ อย่าว่าผมบ้าเด้อครับบอกว่ากบ ที่เขาเอาบ้าอยู่แล้วล่ะ นี่ครับนี่ สวยงามครับสวยงาม นี่แหละครับพี่น้องตะกี้ผู้ใดก็ว่าผมบ้า เลี้ยงกบในนาเขา ปล่อยสระปล่อยทราย บ่ให้อาหารมันใหญ่ได้จั่งใด ก็เบิ่งติล่ะครับพี่น้องนี่ คนน่ะเบิ่งบั้นท้ายมันติล่ะนี่ คนน่ะ คนน่ะ นี่ ผลงานของการคนบ้าพี่น้องเดี๋ยวจับไปเบิ่ง โอ้จับบ่ได้ครับ เดี๋ยวเอาไฟ โอ้บ่จับดอกครับเดี๋ยว นี่เบิ่งติล่ะนี่ มันก็อยู่จังซี่แหละ ให้ดูพอสังเขปแล้วกันนะครับ นี่แหละครับ หลังจากมื้อนี้วันที่27 มิถุนาผมปล่อย กบ ออกนะครับมันก็มาหากินแบบนี้ล่ะนี่ กินผักบุ้งกินปลากินแมลง นี่เบิ่งที่เรานี่ข้างกองฟาง ก็มีไส้เดือนมีหนอนนะครับมันก็มากินกัน ประหยัดต้นทุนไปหลายครับนี่ อุ้ยกัดสายกล้องค่อยกัดสายกล้องค่อย ปล่อย ปล่อยปล่อย กัดกัดเข้าไปเอา อย่ากัด โอ้ บางทีพี่น้องมันดื้อซ้ำใด เดี๋ยวจะไปเบิ้งครับ เอาขาหนีบไว้ เอาขาหนีบไว้นี่ นี่ครับ เดี๋ยว นี่บางทีละพี่น้อง เลี้ยงกบแบบธรรมชาติ น่ากินบ่ครับ น่าผสมพันธุ์ไหม บ่แม่น น่าขยายพันธุ์ไหมนะครับนี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ก็มันอยู่ในป่านี่แหละครับนี่บางทีละนี่ นี่ มันมาดักกินปลาครับ ปลาหมอปลาช่อนปลาลูกคอกหรือปลาซิ่วปลายังไงแล้วแต่ครับ ถ้ามันผ่านไหลมานี่ปุ๊บก็เซ็ตมันล่ะครับ ปลาผมก็บ่ได้เลี้ยงครับ โดยเฉพาะปลาหมอปลาช่อนปลานิล ธรรมชาติล้วนๆนะครับ บ่ได้ให้อาหาร อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง อีกจุดหนึ่งครับ นี่ครับ ไฟโซลาร์เซลล์ อ่ะนี่ครับ นี่หลังจากเปิดคอกก็ยังบ่ออกจากคอกอยู่ดีครับนี่ พวกน่ะกระโดดกินแมลง พุ่นครับคอกผมเปิดที่เรียบร้อยแล้วบ่ออกครับ เบิ่งที่ละครับนี่ ก็ยังอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันครับ ยังอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ยังติดบ้านอยู่ครับ เพราะว่าอยู่บ้านหลังนี้ มีคนให้อาหารมัน มันก็เลยบ่อยากไปไส แต่ถ้ามื้อหนึ่ง ถ้าผมบ่ได้ให้นั่นแหละครับ มันก็ต้องออกไปแล้ว ออกไปสู่โลกกว้างนะครับ ตามวิถีของมัน คือคนล่ะครับพี่น้อง คือคน ผมสังเกตเบิ่งเด้อ อุ้ย เสียง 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 คือคนนี่แหละครับ พ่อแม่บ่มีปัญญาส่งลูกเรียน เขาก็มีปัญญาหาเงินเขาจนได้ มีเวลาเรียนจนได้ล่ะครับ ก็เรียนเก่งต่างหาก ถ้าลูกเต้าผู้ใดพ่อแม่มีเงินแน่ก็ โอ้ บ่ค่อยได้สนใจดอกครับ โอ้ แต่ว่าพ่อแม่กูมีเงิน แต่พ่อแม่ผู้ใดยากจนเท่านั้นแหละ ขยันคักนะครับ ต่อมาก็ได้เป็นเจ้าเป็นนายคน นี่ครับพี่น้อง กบตัวละบาทครับ พุ้นนะ เบิ่งติล่ะนี่ พุ้นครับ ไฟโซลาร์เซลล์ ไล่นกครับ โซลาร์เซลล์สองตัว นี่ครับ สองตัว ซอยได้หลายครับ ถ้ามีไฟเปิดไว้ปุ๊บนี่ นกสิบ่กล้ามาก้าวก่ายครับ ผมสังเกตเบิ่งหลายรอบแล้ว ถ้ามีไฟสิบ่กล้าเข้ามา นี่ครับ นี่ครับ กบตัวละบาท 2 บาทครับ นี่อยู่ในนี่นะครับ นี่ฮะ พุ้นนะ นี่ครับ ตัวละ 2 บาทครับนี่ ตัวละบาทก็อยู่ใกล้ๆนั่นแหละ แต่ว่าตัวเล็กนะครับ แล้วแต่ผู้ใดมัก มักตัวน้อยก็ได้หลายตัว มักตัวใหญ่ก็ได้โต เป็นเรื่องธรรมชาติครับ นี่ครับ อันนี้คือบ่ออนุบาลลูกกบนะครับ ประมาณ 3-4 หมื่นตัวอยู่บริเวณนี้ เดี๋ยวบ่กี่มื้อก็เบิดแล้วครับ อีกไม่กี่วันก็หมดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ กินข้าวแล้วก็ออกมาถ่ายบรรยากาศหลังฝนตกให้พี่น้องเบิ่ง เป็นจั่งใดแน่นะครับ นี่ป่าผักบุ้ง ไปเบิ่งหน้าบ้านรอบหนึ่งครับ นี่ครับ มันก็มาอยู่จั่งซี้แหละ น้ำออดเจาะ มันก็มาดักกินแมลงครับ นี่ ขอบบ่อปลา พุ้นนะ ฟังเสียงครับพี่น้อง โดดไป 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 ได้ยินเสียงกบโดดลงตามคันนา คิดฮอดอดีตครับ คิดถึงอดีต สมัยเป็นเด็กน้อย มาใส่เบ็ดกบครับ ย่างมาแบบนี้แหละ กบกระโดดลงตามคันนา จอมแจม จอมแจม นะฮะ บ่เต็มของบ่กลับครับ แต่ละมื้อแต่ละคืน พี่ เบิ่งติล่ะนี่ นี่ครับ อยู่หน้าบ้าน พ่นตรงเตี้ยละพ่น อ่ะกลับมาดูกบตัวใหญ่อีกรอบหนึ่งว่ายังอยู่ไหม โอ้ยอยู่ นี่ ยังอยู่ นี่ครับ กบเทาก็ว่าได้ เปรียบเทียบดูกันชัดๆครับนี่ มาเบิ่งครับ ผมจะค่อยๆย่องไปครับ ค่อยๆย่องครับค่อยๆย่อง เบิ่งที่พี่น้องดูความแตกต่างครับ ดูความแตกต่างครับ ผมบ่ได้บอกด้วยครับซ้อบอกแล้วมันนี่ตื่น เงียบครับ หุบปากครับพี่น้อง อุ้ยไปแล้ว อู้ขนาดว่าปากได้นี่ พุ่นครับ เดี๋ยว ผมสิไปเอาไฟมาสวมหัว มาล่องจับให้พี่น้องเบิ่ง นี่นะครับพี่น้องกบดำกบนาครับ สำหรับผู้ใดอยากได้ เอาไปขยายพันธุ์เด้อครับ แข็งแรงครับทนทานครับที่ผมแนะนำก็เพราะว่า กบดำกบนาเนี่ยมันทนครับแต่ว่ากบนี่ครับนี่ มันนี่ก็จริงครับ แต่ว่า ความอดทนมันบ่มี แล้วก็กินหมู่กินพวก นี่ซ้ำนี่แหละก็คือจมน้ำตายก็มีครับ เขาเรียกว่าบวมน้ำนะครับ นี่ครับ มันบ่ทนคือพวกนี้ พวกนี้มันทนครับนี่ แก่นแข็งแรง แต่ไงตัวนี้ปุ๊บนี่มันคือปัญหาคือว่ามันโดดยังก็บ่ไปไกล แล้วก็ ขี้โรคนะครับ สงสังเกตเบื้องนี่บวมน้ำตายก็มีครับ เอาแค่นี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับ กบดำกบนาเฮา ถึงสิบ่ใหญ่แต่มันก็กินแซ่บ แล้วก็เลี้ยงง่าย เอาตัวรอดได้ เปรียบเสมือนกับไก่บ้านนี่แหละครับพี่น้อง ไก่บ้านกับไก่พันธุ์นี่แหละ ไก่พันธุ์คุยเคี้ยข้าวเปลือกกับว่าเป็น นะครับ พี่เบิ่งที่ละนี่ พี่ พุ่น คือปลาไผ่พุ่น หน้าบ้านอีก บ่ต้องไปกักขังมันครับกักขังปุ๊บนี่มันก็เป็นการ ขึ้นมาจะได้ล่ะ ควักเงินเฮาออกมาจ่ายมันครับ บอกไงคือซื้อหัวอาหารนั่นแหละ แต่ถ้าเฮาเลี้ยงแบบนี้ปุ๊บนี่มันสิซอยได้หลายครับ มันก็กิน หอยแน่กินแมลงแน่นะครับนี่ เบิ่งที่ละนี่ครับ ถามว่ามันจอยบ่เบิ่งครับพี่น้อง มันจอยบ่นี่ บ่จอยเด้นี่เบิ่งพุ่นน่ะ กากสากอยู่พุ่นน่ะ ขาเงาไผ่พี่น้อง สมัยตะกี้ผมเป็นเด็กน้อยไปไต่เบ็ด ไต่จังซี่จังขึ้นเนาะไต่ไปไต่ไป มาที่นี่ไต่ไปไต่มาไปเจออิหยังก็ สารเพียงตาพี่น้อง สารเพียงตา กบหลายหลาย ย่านก็ย่านมาที่นี่ เอิ้นหาไผก็บ่มีคนได้ยิน เฮาย่างไปผู้เดียว หลงทางกลับบ้านซะแล้วบัดนี้ เอาแล้วงานเข้าแล้วที่นี่ สมัยตะกี้มันบ่มีไฟฟ้าเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ มืดแปดด้านพี่น้อง หาทางกลับบ้านบ่พ้อ กบได้เต็มของ สุดท้ายก็ถิ่มตัว ถิ่มฮอดของพุ่นแล้ว นะครับจะหาทางกลับบ้านได้ นี่คือสมัยตะกี้ สมัยตะกี้โล5 บาทครับผมขาย กบโล5 บาทกระสอบหนึ่ง เดี๋ยวมื้อละบ่ต่ำกว่ากระสอบครับสมัยตะกี้บ่ต่ำกว่ากระสอบ มาหาแบบนี้แหละหาแบบนี้แหละ หาใส่เบ็ด เบ็ดใส่เดือนเนาะเบ็ดขี้เดือนนั่นแหละ เบ็ดลอยหลังเนี่ยโอ้ สนุกขาพี่น้องสมัยตะกี้ กบก็อ้วนกับพี่ก็ใหญ่ บัดซุมื้อนี้หากบสิห้องก็บ่มี เจอสารพิษสารเคมี ทั้งหลายแหละ ของผม1 ไร่นี่ผมบ่มีปุ๋ยแม้แต่เม็ดเดียวครับ นี่ กบก็เลยอยู่ได้ นี่เบิ่งที่ละนี่ แข็งแรงครับเบิ่งมันโดดกระโห ทางเม็ดหนึ่งนี่มันโดดขึ้นสบายสบายครับ พออยู่ในตลาดปุ๊บนี่แค่คืบหนึ่งกระโดดบ่ได้ครับกบ นี่ นี่แหละมันดงสิแหละครับพี่น้องมันก็มาหากินแมลง ยามกลางคืนแมงเม่าในยังแน่สละโอ้นี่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 มันมาแล้ว นี่มันมาแล้วนี่ครับ นี่มันมาแล้ว นี่ อันนี้ลูกผสมครับ อันนี้กบลูกผสม มันก็มีข้อดีข้อเสียครับข้อดีก็คือมันตัวใหญ่มันอ้วน ข้อเสียก็คือมันกินหมู่กินพวก หลักกะ บ่แข็งแรงนะครับ มันอยู่รอดได้ก็เพราะมันกินหมู่กินพวกนี่แหละมันกินเก้งกินจุมันก็เลยตัวใหญ่ นี่ครับ ดูกันชัดๆ สังเกตเบื้องหน้าชินเฮียนครับหน้าจะตัวทู่ ข้างสิบ่ไล่ครับข้างโสขาวแบบนี้ อันนี้กบลูกผสม ตัวนี้บ่ต่ำกว่าครึ่งโลครับ ไม่ต่ำกว่าครึ่งโลนะครับตัวนี้ ตัวหนึ่งขาย50 บาทสบายๆเลยครับนี่ พุ่น ในขณะเดียวกันบางที่ละนี่ ว่ามันลูกหลานอรด นะฮะ โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับค่ำคืนนี้ ของวันที่27 มิถุนายน 2566ครับ อัปเดตครับหลังจากบรรยากาศฝน หลังจากฝนตกนะครับ กลับมาไต่กบพี่น้องเบิ้ง กลับมาอีกรอบหนึ่งครับ ผมจะมาจับกบพี่น้องเบิ้งครับตอนนี้ใช้ไฟสวมหัวครับตอนนี้ ใช้ไฟสวมหัว นี่ครับเป้าหมาย เบิ้งว่าผมจะได้บ่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง และแล้ว ก่อนนอนคืนนี้ก็ทำสำเร็จครับนี่ครับ ไปตบมาเมื่อสักครู่ครับ นี่ มาดูครับว่า จะได้กี่ขีดนะครับ มาเบิ่งครับ ว่าจะได้จะขีด แข็งแรงพี่น้องมึงจะละนี่ โอ้ใหญ่มาก มาสั่งครับ มาชั่งครับว่าจะได้กี่ขีดนะครับ โอ้ยอย่าบอกเรากิโลหนึ่งอ่ะ เบิ่งที่พี่น้อง8-9 ขีด เดี๋ยวเอาไฟมาตรงนี้ก่อน นี่ตาชั่งตรงนี้นะครับนี่ ยกขึ้นยกขึ้นนี่ครับนี่ ลงไป ปึ๊บ โอ้ยเกือบโอ้ย เอ้ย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 8 ขีด 9 ขีดพี่น้อง เดี๋ยวเอาไฟตั้งไฟดีก่อน นี่ได้พี่น้อง กบตัวเดียวครับ กบตัวเดียว นี่มาสร้างเมืองครับนี่ เริ่มเด้อ ปึ๊บ วางลงไป9 ขีดพี่น้อง โอ้โห กบตัวเดียว9 ขีดเกือบกิโลหนึ่ง พูนะ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นอุ้ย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  อ่ะอีกรอบนึง นี่ครับยังศูนย์อยู่นะครับ ปึ๊บลงไป9 ขีดครับเกือบกิโลหนึ่งครับพี่น้อง เกือบกิโลหนึ่ง เอานี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งโลดไผว่าเลี้ยงกบบ่ให้อาหาร บ่ใหญ่ ตกเกือบโล ลงถัง เดี๋ยวพรุ่งนี้ แขกจะมาเยือน เดี๋ยวโชว์ซะหน่อย เอาไปโชว์แขกมื้ออื่น พอดีเขาจะมาถ่ายทำ YouTube ครับมื้ออื่น ส่วนไผนั่นก็ติดตามตอนต่อไปครับ พรุ่งนี้ครับ ไปแล้วครับพี่น้อง นอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ